สวัสดีครับสวัสดีนะครับแฟนๆหวยนะครับช่องชัยดูเฮงนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะครับเนาะก่อนที่จะไปถึงหวยไทยออกนะครับเนาะมาลุ้นหวยลาวกันก่อนนะครับเนาะอีกหลายวันนะครับหวยไทยจะออกอ่ะนะครับมาดูกันนะครับสูตรนี้ก็มีหลายๆท่านถามกันเข้ามานะครับก็สูตรนี้ก็ยังเข้าต่อเนื่องนะครับถึงจะงวดที่แล้วเนาะให้มาเลขชุดเดิมเลยนะครับตัวเด่นก็คล้ายกันนะครับเหมือนกันเลยกับในงวดก่อนหน้านี้นะครับมาดูกันนะครับสูตรนี้ว่าจะยังเข้าต่อนะครับว่าจะดังยังเดินดีต่อไหมนะครับเนาะยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้โชคดีนะครับถูกหวยกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับลาวพัฒนาวันนี้ งวดที่แล้วนะครับเนาะก็เข้าไปนะครับเนาะ งวดก่อนก็92เนี่ย ก็มาบนเนาะ สูตรนี้นะครับแต่งวดที่แล้วนะครับไปในที่ในล่างนะครับ82เนาะ นะครับเนาะก็ให้เดินดีแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมาดูนะครับในงวดนะครับของในวันที่4นี้นะครับเนาะ วันที่4นะครับสูตรนี้มาดูกันนะครับแล้วก็จะมาดูในสูตรเลขเด่นสูตรนี้ด้วยนะครับงวดที่แล้วก็มาในเด่น3เด่น2นะครับงวดก่อนก็เข้า2นะครับงวดที่แล้วก็เข้า0นะอันนี้จะเป็นเด่น3ตัวนะครับมาดูสูตรนี้กันนะครับ สูตรนี้ก็คือเราจะเอางวดก่อนหน้านี้นะครับมาหาในงวดที่จะถึงนะครับลาวพัฒนางวดที่แล้วนะครับเลขออกก็จะเป็นในที่7 3 8 2นะครับ3 3 7 3 8 2 3 3นะครับเนาะ เราก็จะใช้นะครับก็คือ ในหลักร้อยนะครับคูณด้วยเลขคงที่9ในหลัก10นะครับจะคูณด้วยเลขคงที่4แล้วก็5นะครับส่วนที่ในหลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ29เป็น18นะครับ34นะครับ43เป็น12เนาะ35เป็น3คูณ5เป็น15 35เป็น15นะครับจับตัดไปนะครับบวกกัน5บวก5เป็น0นะก็เหลือ2บวกกัน1กับ8นะครับก็จะเป็น10นะเป็น0นะครับสูตรนี้ เพิ่มแต้มนะครับจาก0เพิ่มไปก็จะเป็น1ได้แล้วนะครับในเด่น2ตัวมา1ตัวนะครับต่อมานะครับในอีกเด่นอีก4ตัวนะครับในหลักแสนจะคูณด้วยเลขคงที่5หมื่นคูณด้วยเลขคงที่8,000คูณด้วย9นะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ75เป็น35นะครับเนาะ38นะครับก็จะได้นะครับ83เป็น24 8 9นะครับเป็น72นะครับเนาะ3 5 15นะครับก็ตัด5ไปเนาะก็เหลือ4บวกกันกับ2 4บวกกับ2นะครับก็จะได้นะครับในที่นี้6เนาะ ถึงตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะลดไป1แต้มนะครับจาก6ก็จะเป็น5นะเพิ่มไป6 7แล้วก็จะเป็น8นะครับ5 6 7 8นะก็จะได้ในเด่น2ชุดแล้วนะครับ0 1นะครับ0 1แล้วก็5 6 7 8 0 1 5 6 7 8 5 6 7แล้วก็8นะจับคู่ไป0 5 0 6 0 7 0 8 1 5 1 6 1 7แล้วก็18นะครับหรือว่ามันเยอะไปนะครับถ้ามันเยอะไปก็มาดูในสูตรนี้นะครับเปรียบเทียบกันงวดที่แล้วก็ให้3 2 1อ่ะก็ดูในชุดตรงนี้นะครับมี3ไหม3ไม่มีอ่ะก็เน้นไปในที่มี1กับ2เนี่ยก็มาในที่ใน2นะเอาสูตรนี้มาเปรียบเทียบด้วยนะครับก็สูตรนี้ก็คือ ผลในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ สูตรหวยมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปรับปนกันไปงวดที่แล้วหลุดใช่ว่างวดนี้จะเข้านะครับแต่ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็คือสูตรนี้ จะนำในงวดก่อนหน้านะครับเหมือนในงวดที่แล้วนะครับ นำในงวดนี้นะครับ2 2เนี่ย2บวก2บวก9เนี่ยก็เลย2บวก2บวก9เนี่ยนะครับ4 4บวกกันกับ9เป็น13เนี่ยแล้วก็ลดแต้ม3 2 1ล่าสุดก็ต้องนำ9 9บวก3บวก3 9บวก3ตัวนี้ บวก3ตัวนี้3 9บวกกับ3นะครับเป็น12เนาะเป็น2 2บวกกันกับ3ก็จะได้5 5 4 3นะครับก็แสดงว่าในงวดนี้นะครับถ้าจะเน้นๆก็คือเน้นเด่น5เด่น4เด่น3นี่เลยนะครับแสดงว่างวดนี้จะเน้น5หรือเปล่านะครับเนาะหรือซื้อไป2คู่นะครับถ้าเหลือ5ก็คือ5 0 5 1ลองดูนะครับเนาะหรืออาจจะจับไป5 6 5 8หรือ5 7นะครับเนาะเนี่ยเพราะว่ามันชน5งวดที่แล้วชน1กับ2อ่ะก็มา2นะครับงวดก่อนนี้ก็ เหมือนกันนะครับชน1กับ2อ่ะก็มา2นะครับ เนี่ย งวดก่อนชน2 1 0น่ะก็มา0เนี่ย นี่แหละครับก็ลองนำไปจับกันดูแล้วกันนะครับ หรือว่าถ้าเน้นไป2คู่ก็จะเหลือในที่ใน5051นะใครทุนน้อยก็อาจจะซื้อติดไว้แค่2คู่นี้ก็ได้นะครับสถิติก็นี่แหละนะครับสูตรนี้นะครับมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะแต่มา ทำมาบนเยอะนะครับเนาะนี่ตั้งแต่ในงวดนี้เลยนะครับเนาะมา30นะครับ03เนาะ61มา61นะ03มา03นะครับ80มา80 92มาตัวกลับแล้วก็82มาตรงๆนะครับในงวดล่าสุดนี่แหละนะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแต่3มาเนาะ ถ้าตรงนี้ หรือว่าช่วงนี้นะครับมันก็พอเพิ่มแต้มลดแต้มตรงนี้ได้นะครับเนาะเนี่ย หลักแสนนี่ เพิ่มไปเป็น2 1 1 2 3มา1มา3อันนี้ก็แสนนะครับ4เพิ่มไปเป็น4เป็น5ลดแต้มมาเป็น3 3 4 5มา5มา3ถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มแบบนี้มา2ตัวเด่นนะครับเนาะ1 3 5แล้วก็มาในงวดนี้นะครับ2 2 3 3 4มา5 0 9 0 1มา0เนาะอันนี้มาเด่นตัวเดียวนะครับงวดถัดมา8เนาะ8เป็น7 8 9มา9เนาะ แล้วก็ตรงนี้มา9 9 8 9 0มา8เนาะงวดล่าสุด7 6 7 8นะครับก็งวดนี้นะครับติดเด่น6 7 8 ไว้นะครับนั่นแหละหรืออาจจะเอา5 5อาจจะมาจับ5 0 5 1แล้วอาจจะมาจับ5 6 5 7 5 8ก็ได้นะครับสูตรนี้มีโอกาสเนาะที่จะมาอีกนะครับสำหรับในงวดของวันที่4นะครับวันจันทร์ที่4เนาะก็ใครที่ไม่เคยถูกเลยนะครับไม่เคยโชคดีเลยก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีนะครับกับลาวพัฒนาในงวดวันที่4นะครับเนาะเนี่ยเน้นอาจจะเน้น6 7 8 ก็ได้เนาะหรือบางที5อาจจะไม่มานะครับอาจจะจับไปใน0 6 0 7 0 8นะครับ1 6 1 7 1 8 ก็ได้นะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเฮงๆปังๆกันทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับเนาะนี่แหละสูตรนี้ ตัวเด่นเนาะสูตรนี้เป็นเด่น3ตัวมา1ตัวสูตรนี้ก็ใช้มาหลายงวดแล้วกันนะครับเนาะ ก็ลองนำไปจับกันกับในหลายๆสูตรดูนะครับถ้าตัวเลขมันเยอะไปนะครับอย่าลืมเด้อนะครับเนาะคนที่ถือเลขนะครับซื้อตัวไหนก็ถูกนะครับไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะครับยังไงก็ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ